พาพี่น้องมาชมบรรยากาศบั้งไฟแสน ศ.ราชวงศ์นะพี่น้อง ศ.ราชวงศ์ วันนี้ทำการจุดอยู่บ้านมะรี บ้านมะรี ตำบลภูเงินอำเภอเสรภูมิเป็นงานบุญประเพณีครับประเพณีบุญบั้งไฟเนาะบ้านมะรี อยู่ตรงฐานนี้เป็นบั้งไฟแสนขนาดท่อ5นะพี่น้องท่อ5 ศ.ราชวงศ์ ปีศาจหางเลยเพิ่นว่า
ต่อจากสราชเป็นแสนสิริฟังนั้น ฟังนี้ต่อจากเทพ
มื้อนี้สิ เป็นปีศาจหางวะเนาะเดี๋ยวมาติดตามรับชมนะพี่น้อง จุดอยู่น้องแวนบ่ น้องแวนเดี๋ยวไปจุดบ่
เมื่อวานเสรภูมิ
ศ.ราชวงศ์
สวยเลยจ้า จ้าเมื่อวานใน450
405 วิ
รอลุ้นจ้าวันนี้สราชวงศ์ ตะเกาของไฟเป็นสูงเนี่ยถึงขนาดของ400
แม่น เดี๋ยวมาชมผลงานเพิ่นพี่น้องเนาะ มาใน405 วิ405 วิ
390
ทีมงานกำลังช่วยกันมัดหางนะพี่น้องเนาะ ช่วยกันมัดหาง ทีมงาน ศ.ราชวงศ์ทีมงานใหญ่นะพี่น้องเนาะ ทีมงานใหญ่
ตาม ศ.ราชวงศ์
เลขกำกับออกมาแล้ว
75 20 วิ 75 20 วิ
75 20 วิ375ลาก420เนาะ
350
300 375ลาก420
ครับเมฆาจากช่าง กันทลมครับรวมบริจาค200 บาท ขาย120ทีมงานของสราชวงศ์ครับ
บรรยากาศฮ้อนอบอ้าวพี่น้องเอ้ย
เก็บเห็ดจ้า
เป็นอีกหนึ่งบั้งของอึ่งไข่พี่น้องของอึ่งไข่เนาะ ศ.ราชวงศ์
ว่าสิได้ฮอด400พุ่นเด้
หนึ่งในอึ่งไข่พี่น้อง ศ.ราชวงศ์เนี่ยเนาะ375ลาก420วิ นั่นบักลามาอีกแล้วเสี้ยนหน่อยเห็นบ่นี่ มื้อนี้ใส่เสื้อขาวเสี้ยนบั้งไฟน้อยข่อยเห็นบ่
ไป
นี่
ไป
นี่เสี้ยนไฟน้อยข่อย
โอ้
มื้อนี้ใส่เสื้อขาวด้วยมื้อนี้
ครับต่อจากศ.ราชวงศ์เป็นนาทีของแสน
อย่าเอาเด้อติ
เออ
สิรินะครับ
อันบ่อันบ่อันยาวในเด็กน้อยเอาแต่พ่อใหญ่
ต่อจากแสนสิริเป็นเทวดา
ถ้าใส่จกลงก่อนหมู่เด้
เป็นเขยมหานะครับฝั่งซ้าย ฝั่งทางด้านขวามือนาทีของทีมงานเทปากเก้าเก้าครับเข้าฐานครับ เทปากเก้าเก้า บวกสจโอน้อย หลังจากนั้นเป็นเทพจักรพรรดิในนามของเศรษฐีทองคำนะ
ตอนนี้ใส่ต่อเนาะ ทีมงานกำลัง เตรียมสอดต่อพี่น้อง ศ.ราชวงศ์เนาะ หนึ่งในอึ่งไข่พี่น้อง ศ.ราชวงศ์เนาะ เดี๋ยวมาติดตามผลงานกันเนาะ มันเปิดสูงเลยพี่น้องเปิด375ลาก420วิเนาะ นี่พี่น้องสิได้ลุ้นนำกันเนาะบังนี่เนาะ ศ.ราชวงศ์
อาจจะเลขออกตะโดนพี่น้องต้องคุยกันให้ไว้นะครับ จากปล่อย สารวัตรวงแล้ว เอาจะได้พบกับว่าที่สสคนสวย เดี๋ยวใจเบ้าสู่พี่สู่น้องฟังจัก อันนี้สุละ
สอดต่อสายไฟพี่น้อง ศ.ราชวงศ์เนาะ
มีของพะแยงแล้วเนาะ มีของพะแยงแล้วเนาะ
ศ.ราชวงศ์พี่น้องเนาะมื้อนี้อยู่บ้านมะรีเนาะ สิทำผลงานดีบ่ บ้านมะรี ตำบลภูเงินอำเภอเสลภูมินะพี่น้อง ศ.ราชวงศ์เนาะ เปิดมา375ลาก420วิเนาะ
ถ้าพี่น้องกับคุยเสวนากันนะครับกับทีมงานของศ.ราชวงศ์ กับตัวเลข375 ลาก420 กับใน
ไป อาเชิญครับพี่ ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงานส.ราชวงศ์จงโชคดี3 2 1ไป
ไป
ดันไปลูกดันไป
ดันไปดันไป ดันไป
ดันไปดันไปดันไปไป
โอ้ สุดยอดของการเดินทางพี่น้องที่รี่อย่างเดียวเลย
เดินทางที่เยี่ยม
สุดยอดเลย สุดยอดพี่น้องเอ้ยบังนี่
จังหวะสุดท้ายเขาเมฆ
เอาเมฆ มาอยู่ตัวมือ400พี่น้อง บังนี่
ลุ่นปลายทางการเดินทางจังหวัดแรกเยี่ยม
เดินทาง
เมฆสูงลงไปเรื่อยๆ
แบบยอดเยี่ยมเลยเนาะพี่น้อง เดินทางแบบยอดเยี่ยมเลยบังเนี่ยเนาะ เอาทีมงานเพิ่น
เอาเมฆได้ล้อลุ่น กันไปเรื่อยๆ
เอาลุ้นกันไปแบบพี่น้องเอ้ย
นานออกได้หลาย
สุดยอดเลยบังเนี่ย
100ผ่าน
100ผ่านไปพี่น้องเนาะ
อีก345 50กินเลย
สุดยอดของการเดินทางเลยเนาะ
ทีมงานสร้างสราชวงศ์ได้490
ที่ใส่375ลาก420ที่เพิ่นตั้งไว้ อ๋อมันหมานเด้อศ.ราชวงศ์เนาะ จะเป็นแชมป์บังนี่ล่ะ ให้ได้เป็นแชมป์เด้อบัง
ควันติดบางๆหางดี
อ้าวหางดีอีกต่างหาก
ครับนี่กำลังไหลผ่านนะครับ กับตำแหน่งหางที่อยู่น้ำกลุ่มควันจุดนะครับ
แต่มันก็เบาดีเบาดีเถอะ โอ้
ทิศทางดีเยี่ยม
เป็นไปได้บ่ฮะ
160ผ่านไป
160ผ่านไป
องศางามเหงียนข้อตั้ง คอยโยกคอยลดระดับเบาๆควันก็ยังติดมานะครับ ยังมีควันติดมาบางๆ
โอ้บั้งไฟอยู่สูงๆพี่น้องเอ้ย
กันยางยางบ่
โอ้ โอ้ไฟสูงโหแมบแมบถือกแสงเนาะ
คอยโยกคอยลดระดับเบาๆมันจะมีกลุ่มควันครับกลุ่มขาวบางๆครับที่มันลอยสวนกันอยู่นะครับตำแหน่งหางอยู่จุดนั้นนะครับ
อยู่กลุ่มควันว่ะ กลุ่มควันขาวๆ
โยกเบาๆลงเบาๆ205คะแนนผ่าน
อ๋อเหลืออีก200หาต่อไป เหลืออีก200
เมปีเบาดี แต่ควันยังติดนะครับ บ่ดับดับเด้อพ่อเอ้ยแม่เอ้ย
เอาหลายเบาหลาย
ปีศาจหาง ทำงานแล้ว
งานตาแล้วปีศาจหางทำงานแล้ว ปีศาจหางทำงานแล้ว
หมุนตีกระทงเจ็บแย่204 300
จอมปีศาจหางนะพี่น้อง
เท่าไหร่ก่อนละ345ผ่านว่าสิว่าจังสั้นละ อยู่นี่เปิดสวนว่าเลข
อืม ปีศาจหางทำงานแล้ว
450 เอาหยังเพิ่นเว้ากันอยู่พี่ มันก็เลยหลุยไปหลุยน้ำเขา
อืม
ใช่ ขอโทษขอโทษ
อันนี้ลงอึ่งไข่บ่ครับนี่
เว้าดูอยู่ใกล้ๆ
นี่แหละบ้างอึ่งไข่น่ะ
อืม
แน่นอนฟันธง
กลุ่มควันบางๆไอ้กลุ่มขาวบางๆหางอยู่สูงขึ้นไป
เสียอย่างเดียว
ทางดีเยี่ยม หมุนเบาๆลงเบาๆถ้าบอกไฟเลขสูงพี่น้องกับเบิ่งกันไปน้ำนะครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆลงมาไปดอกเดียวพี่น้องจะเห็นหมดทุกคนครับผม
อ๋อ ลงใกล้ๆฐานนี่แหละเนาะ
คอยโยกคอยลดระดับเบาๆนิ่มๆ
เห็นป่ะสายเห็นแล้วบ่ เห็นแล้วบ่ เขาเจ้าทันสี่อยู่
300ผ่าน
300ผ่านไป
450เลย จุดน้อยๆบางๆ ที่อยู่ด้านซ้ายของก้อนใหญ่ๆหนาๆนะครับ เบาดีเบาดี
โอ้เบาดีเบาดี สราชวงศ์พี่น้อง
คอยโยกคอยวนลดระดับนิ่งๆเบาๆ
ปีศาจหางเนาะ
เบิ่งกันไปเรื่อยๆยี่ห้อหางบ่ธรรมดา350 พัน มองข้ามราคาดูที่อื่น ตัวใหญ่นะแต่มันไม่ลง ฉายาเขา
<laughs> ปีศาจหางเนาะปีศาจหางทำงานแล้ว
ตัวใหญ่หลายมัน 400 มันจะดีนะนี่ตัวบอ ฉายาเขาฉายาตัวใหญ่มันไม่ลง
อืม
เบิ่งกันไปเรื่อยๆ380 พัน ขาวบางๆน้อยๆ
อืม
90 พัน ครับพี่น้องเบิ่งหัวขาวใหญ่นะครับ อันจอยเพิ่นมาบริจาคพ่อเดี๋ยวฝากให้
โอ้พี่น้องเห็นแล้วขี้ฟ้าพุ่นที่สีขาวขี้ฟ้าขาวๆยังไงเนาะ อ่า อ่า
ทางเรื่อยๆผู้ไป
ซ้าย
รับบริจาคซอย
ฟังซ้ายมือขี้ฟ้าขาวๆก้อนใหญ่อยู่ซ้ายมือ
ครับจะตกออกมาในกลุ่มฝาขาวนะครับขาวนี่มันเป็นฝักวาดนะครับที่ข้างดีเยี่ยมนะครับได้ทุกที่นะครับลงรักรูปลักษณ์แบบนี้นะครับ
อืม ว่ากันลงมา
20 พัน ถ้าเพิ่งอึ้งเรียนถุงนะครับ
อ่า
เอาอีกแล้วเนาะความมือมือใดกันน้ำมัดขอนมือเขาก็มากินข้อกินอีก
กำลัง มาขี้ฟ้า
นายเอ้ยทางนี้ภายไม่เอา
ฟ้า จางๆขาวๆเนาะพี่น้อง
มือนั้นก็น้ำอยู่ขอนมือ
แล้วก็มาหาก้อนหนาๆบัดขี้ฟ้าก้อนหนาๆ
450 พัน
450ผ่านไป
ครับโอ้จะเป็นสวยงามครับยอดเยี่ยม
ปลายไผ่พี่น้องเข้าปลายไผ่แล้ว
ครับ 60 กระขามแล้ว
ต่ำลงมาปลายไม้แล้วเนาะ
ตามลงมา เตอร์470
470คะแนนพี่น้องอุ้ยปีศาจหางเนาะสราชวงศ์ สุดยอดพี่น้องสุดยอด สราชวงศ์เนาะ